สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มารับชมต่องวดครับพี่น้อง ปู่ 08 นะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 2566 ครับ มาชมมาฟังนำกันครับ ว่างวดนี้ปู่จะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเนาะครับเนาะ ครับผม มาฮอดมาถึงเลยพี่น้องครับ จังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปรับชมรับฟังต่องวดนำกันท่านผู้ชมครับ กราบนมัสการครับปู่ ครับ
1 8 1 9
ครับ
1 8 1 6 1 5
ครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เฮ็ดสูตรไว้แล้วบ่ปู่
นี่แหละ นี่
ในตารางมี เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อครับผม ในตารางมี 9 มี 7 มี 1 มี 8 มี 6 มี 5 บ่ปู่ มักตัวใดปู่งวดเนี่ย
เลข 1 กับเลข 5
ครับ เอาในตารางปู่ ในตารางปู่มีชุด 971 นี่บ่ปู่ นี่ครับ ตัวน้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ 971 865 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ใหม่นะครับท่านผู้ชม ปู่ 08
มันเด่นตัวนี้
เด่นตัวใดปู่
เด่น 18
เด่นที่ 8
10 18
ถ้าวิ่งวิ่งตัวใดปู่
วิ่งเลข 1
เลข 1
มี 1 5 7
ครับ วิ่งวิ่ง 1 ปู่ว่าท่านผู้ชม 1 มาที่ปู่งวดเนี่ย
1 มา
1 มา ปู่ว่า 1 มาเนาะครับ สูตรนี้ก็ตามตารางเลยเนาะปู่เนาะ
ตามตาราง
ตามตารางปู่เอาท่านผู้ชมครับ
ก่อนมันบ่เข้า
9 7 1 8 6 5 เอาท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับเนาะ ตามสูตรปู่นะครับ นี่ครับผม วิ่ง 1 เนาะปู่เนาะ โอ้ ครับ วิ่ง 1 ปู่ว่า จับคู่ตัวไหนปู่
18
18 18 ป่ะครับ
ครับ
18 นี่
18 15 17
15 จับคู่ปู่ 16 17 18 นี่บ่
เออ
ครับ
นี่ 19
ครับ
อันนี้เป็นชุดเต็มบ่คะ
อันนี้ชุดที่ปู่
ชุดเต็มอันนี้
ค่ะ
สูตรที่ปู่เขียนไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวน้อยเนี่ยนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะเขียนให้ตัวยังไง ติด 1 เลยนี่บ่ปู่ เอา 1 เป็นหลัก 15 16 17
17 18
18 19บ่ปู
19นี่มันเป็น91มันนี่มันเป็น91นี่
เป็น91หรือเป็น19
เป็น91
เป็น91ตัวนี้
91
ลักเก้าเป็น91ปูวาท่านผู้ชมนี่ครับ15 16 17 18ถ้าสามตัวดิปู
มันเท่านั้นล่ะ 571
5เอาคือเป็นหา71คือบ่เป็นหา17ปู
517ก็ได้มันก็กลับไปนั่นล่ะ
ครับ
17
517ครับถ้าสามตัว ครับท่านผู้ชม
517 518ไปนั่นล่ะ
517 518เด้อปูวาครับ เน้นคู่ใดปูเน้นคู่ใดเนี่ยหลักหนึ่งเนี่ย
518นี่ล่ะ
เน้น18โอ้เน้น 18 18 15 15นี่ดังเลยได้อปู
15 15 เออนี่ล่ะ 15
ครับท่านผู้ชม
15 18
517นะครับเนาะปูว่า หางเดียว ครับผมถ้าตัวร่องนี่เป็นหา18มาปู
นะครับ
เอาแต่ว่าปูเน้น15กับ18แต่ว่าสามตัวคือหา17ปู
มัน มักมาแนวนี้นะ
ครับ
517มันมักมาแบบนี้
แต่ว่าอยู่ในนี่ปูคือเขียนเด่น5เด่น5กับ7
เออ มันอยากหลงเลย
แต่ว่าคือให้วิ่งหนึ่งปู
มันมักเลขหนึ่งเมื่อคืนเนี่ยมันมักเลขหนึ่งเดี๋ยวนี้มันมักเลขหนึ่ง
อ่า ครับ
มันเข้าอะไรเข้าเลขหนึ่งว่ะ
เขาเลขหนึ่ง ครับมักเลขหนึ่งปูว่า วิ่งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม
พูดมันตอนท้ายๆมันยังได้ใกล้สิฮอดพุ่น
อ่า
สิฮอดมือมันพุ่นมันจะเข้าครับ
อืม
ไปบอกไปบ่ถึกบ่เจ้าของซื้อยังถึกก่อนนั่น
โอ้เมื่อกี้บ่ปู
ว่าได้ตั้งหมื่น
ค่ะ
ตัวใดปูได้ตัวใด
เลข37 73นั่นแหล้ว
อ๋องวด73บ่ปู
เออมัน 73งวดเมื่อกี้บ่ได้เมื่อกี้
งวดเมื่อกี้เห็นไหมงวดเมื่อกี้ อื ม
มันซื้อ03กับ05มัน07บ่ซื้อ
ครับปู
มันก็มีอยู่ในฟอร์มของมันอยู่มัน
ครับ
บ่ได้นั่น มี 07 05 06 07 08มันมีอยู่มันตัดทิ่มซุมนั้น
อ๋อ ครับ
บัดไปออกซุมมันนั่นตัดทิ่มซะบัดนี้
ครับปู ตามสูตรวันนี้ให้เด่นหนึ่งจับหนึ่งตัวเด่นเพราะว่าเห็นปูเขียนนี่เด่น5กับ7ที่ปู
ครับ เออ571นั่นน่ะมันมีสามตัว
สามตัวมันบ่ปู
157นั่นน่ะ
157นี่ครับ571 517มาปูให้หางเดียวครับปู08นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ วิ่งหนึ่งนะครับแล้วปูจับในตารางของปูนี่15 16 17 18แต่ว่าหลักเก้านี่จะเป็น91มันมาปู
ครับ
หลักเก้าเป็น91นะครับท่านผู้ชม
เป็น9 91 95แล้วเป็นมัน9
จับในนี่อะไรมาปู 95
เออ 95 91กับ95มันเป็นเลข9
ครับ ครับ
มันบ่เข้า
ครับ เป็น 518 ก็ได้เห็นบ่ปู่ 518 ก็ได้เห็นบ่
518 ก็ได้ 517 ก็ได้ 516 ก็ได้ เออ มันเลข 5 นี่มันอยู่ที่หลักร้อย
ครับ เลข 5 ที่อยู่หลักร้อย
ครับ
เอาแต่ว่าเลข 5 ปู่ให้ 15 ก็มีที่ปู่เนี่ย
15 ก็มี มันก็กลับกันอยู่ในหั่นล่ะ
ครับ
5 1 นั่นล่ะ
ครับท่านผู้ชม ปู่ 08 นะครับเนาะ แต่มักนี่คือมัก 18 ป่ะปู่
ครับ มัก 18 เนี่ย
มัก 18
มันหากมักเท่าใดมันบ่เข้าจักเทื่อ โตมัก ไปเอาตัวมันออกตัวบ่มักหั่น
วิ่ง 1 เลยบ่ปู่
นะ
วิ่ง 1
ผมวิ่ง 1 แล้วนะผม
ครับ บนล่างเลยพี่น้อง
วิ่ง 1
ครับผม บอลอเนาะครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ ปู่ 08 นะครับเนาะ 16 เมษายน 2566 นะครับ การนี้ในตารางปู่ก็ให้มา 971 นะครับ แถวบนแถวล่าง 865 นะครับ ปู่ว่าวิ่ง 1 นะครับ แต่ว่าที่ปู่เฮ็ดว่าเด่น 5 กับ 7 พี่น้อง แต่ว่าปู่เพิ่นมัก 1 นี่ครับ ชุดที่ปู่เฮ็ดไว้ตัวน้อยนะเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าได้เขียนให้ใหม่ เด่น 5 กับ 7 แต่ว่าจังได๋ปู่มัก 1 บ่
มัก 1 นะ
มัก 1
มันมี
ครับ
มันมี 517
อ๋อ ครับ ปู่จับให้มี 15 16 17 18 แต่ว่าถ้าเป็น 9 จะเป็น 91 ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ สามตัว 517 518 ก็ได้ท่านผู้ชม ปู่ว่า แต่ตัวรองก็ 518 เด้อพี่น้องนะครับเนาะ วิ่ง 1 นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอครับผม เอากราบขอบคุณ ขอบคุณปู่นะครับเนาะ ครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ